สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เจ้าบ่าวเปิดใจเส้นทางรักตัดสินใจอยู่กัน 3 คนผัวเมีย ช่วยกันทำมาหากิน จากกรณีชาวเน็ตแชร์ภาพเจ้าบ่าว 3 คนทำพิธีผูกข้อมือแต่งงานกันที่จังหวัดปราจีนบุรี ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านคลองนาราย พื้นที่หมู่ที่ 9 ตำบลคลองนาราย อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายธนวัฒน์หรือเจมส์พุ่มทองอายุ 30 ปี พร้อมกับนายสัญชัยหรือน้องอ้ำทรัพย์จันทร์อายุ 22 ปี และนายตินภพหรือน้องเต้ยบุตรวัฒน์อายุ 24 ปีกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านหลังจากเสร็จสิ้นพิธีแต่งงาน จากการสอบถามถึงเรื่องราวความรักของทั้ง 3 คน นายธนวัฒน์เปิดเผยว่า ปัจจุบันตนทำงานเป็นนักโภชนาการประจำอยู่โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดจันทบุรี โดยได้เริ่มคบหากับนายสัญชัยหรือน้องอ้ำเจ้าสาวคนแรก จากการเป็น FC ติดตามผลงานของน้องอ้ำที่เป็นแดนเซอร์ทาง Facebook จากความแอบปลื้มและถูกชะตา จนตัดสินใจทักแชทสนทนา จนตกลงคบหาเป็นคู่รักมานานกว่า 7 ปี ต่อมานายธนวัฒน์หรือเจมส์เจ้าบ่าว และนายสัญชัยหรือน้องอ้ำเจ้าสาว ได้มีโอกาสรู้จักพูดคุยกับนายตินภพหรือน้องเต้ย จากการที่มีอาชีพเป็นแดนเซอร์เหมือนกัน และรู้สึกว่ามีความสนิทคุ้นเคยมากกว่าเพื่อน จนพัฒนามาเป็นคนรู้ใจอีกคนทำให้นายธนวัฒน์หรือเจมส์เจ้าบ่าว และนายสัญชัยหรือน้องอ้ำเจ้าสาว ทั้งสองคนตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในการเปิดใจอ้าแขนรับนายตินภพหรือน้องเต้ยเข้ามาเป็นคนในครอบครัว โดยหลังจากนี้ทั้ง3คนจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาเหมือนคู่รักอื่นๆทั่วไปและจะช่วยกันทำหน้าที่การงานของแต่ละคนเพื่อหาเงินใช้จ่ายในครอบครัวซึ่งปัจจุบันได้ตั้งวงแดนเซอร์เป็นของตัวเองแล้วโดยใช้ชื่อว่าธนวัฒน์แดนซ์โดยทั้ง3คนยืนยันว่าจะให้ความรักซึ่งกันและกันเทียบเท่ากันซึ่งจะสามารถใช้เป็นแนวทางในการดูแลครอบครัวให้มีความสุขตลอดไปนายธนวัฒน์เปิดเผยอีกว่าหลังจากทั้ง3คนได้สร้างความรักให้กันและกันจนสุกงอมจึงได้ปรึกษากับญาติผู้ใหญ่ในการที่จะจัดงานแต่งงานให้ถูกต้องตามประเพณีซึ่งก็ได้รับความเห็นชอบและยินยอมของทุกฝ่ายและทำให้มีงานแต่งงานที่สมบูรณ์แบบขึ้นในวันนี้โดยในช่วงเช้าได้จัดพิธีทางสงฆ์ทำบุญตักบาตรจากนั้นประกอบพิธีไหว้บรรพบุรุษและรับไหว้ผู้ใหญ่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวจากนั้นได้เริ่มพิธีกินดองผูกแขนร่วมอวยพรแสดงความยินดีให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวซึ่งภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวได้ออกมาร่วมงานเลี้ยงที่มีเพื่อนๆในวงการวงดนตรีนำนักร้องและแดนเซอร์มาร่วมสร้างความบันเทิงมอบให้กับคู่บ่าวสาวขณะที่นางธัญรัตน์ผลเต็มอายุ 48 ปีแม่ของนายสัญชัยหรือน้องอ้ำเจ้าสาวบอกว่ารู้สึกดีใจที่ลูกมีวันนี้ ซึ่งตลอดที่ผ่านมาได้รับรู้เรื่องราวความรักของทั้ง3คนมาโดยตลอด จึงได้ยินยอมและยินดีที่ทั้งหมดได้ตัดสินใจจะจัดงานแต่งงานให้ถูกต้องตามประเพณี โดยหลังจากนี้จะคอยดูแลลูกทั้ง3คนให้ดีที่สุด เพื่อให้เขาใช้ชีวิตครอบครัวให้มีความสุขเหมือนกับครอบครัวอื่นๆต่อไป ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ